ตรงนี้เขามี สถานีสำหรับ รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับเป็น EV Charger ไว้บริการสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้านะครับ อยู่ทางด้านโรบินสัน ก็เดินให้ดูวิวกันไปครับเพื่อนๆ ลานจอดรถชั้นใต้ดิน B1 B2 ทางด้านโรบินสัน แสงสีก็เริ่มมีบทบาทแล้วนะครับเพราะว่าแสงอาทิตย์ก็ลับลาไปแล้ว แล้วจากจุดตรงนี้ครับเราก็จะได้มาแวะ ชม ป้ายรถเมล์ปรับอากาศนะครับ นี่ผมเดินให้ดูด้านใน ทางด้านหน้าซีคอนก่อนนะครับเขาจะเขียนไว้ว่าซีคอน Bus Station ก็มี น้องๆนักศึกษาเข้าไปใช้ครับก็นั่งอยู่ข้างใน คือถ้าจากสะพานลอยนะครับลงมา ก็จะเป็นโซนของโรบินสันนะครับ ผ่านมาก็จะเห็นหลังคาสีส้มๆเนี่ยครับอันนี้คือ ป้ายรถเมล์ปรับอากาศ อันนี้เมื่อเราเดินลงมาจากสะพานนะครับ มันก็จะมี ประตูเปิดเข้าได้เลย ครับก็เป็น สามารถที่จะเลื่อน ต้องออกกำลังกายเยอะเลยครับเพราะว่าประตู นี่ครับเขามี ทีวีให้ดูด้วย
เอาแค่ไหนดู
คือป้ายปรับอากาศอันนี้เขาใช้ เครื่องปรับอากาศที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะ และผมก็ได้ เข้าไปทดลอง แล้วมาออกมาด้านนอกนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะอยู่เหนือ ป้ายชื่อซีคอนบัสสเตชัน ครับแผงโซลาร์เซลล์คือด้านบนนั้น ถ่ายให้ดูแผงโซลาร์เซลล์จากมุมนี้นะครับก็มองไปก็จะเห็นอยู่ตรงกลาง มีต้นไม้บังอยู่นะครับมีเครื่องปรับอากาศอยู่แผงโซลาร์เซลล์เขาก็วางไว้ อยู่เหนือเครื่องปรับอากาศ อันนี้ออกมาดูด้านหน้านะครับ นั่นคือชื่อโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เขาใช้